ครับ วันนี้แบ่งฮะตัวผู้นะครับ วัยร้อยยี่สิบวันฮะชุดนี้ นะฮะ นะครับ ตัวผู้ร้อยยี่สิบวันฮะ มีสองตัวครับนี่ฮะตัวหนึ่ง นะฮะ เพศผู้ทั้งคู่นะครับ อ่ะตัวนี้ นะฮะพอจับเล่นได้นะครับผม นะต้องเอาไปเล่นให้คุ้นก่อนผมไม่ค่อยได้เล่นอยู่ในบ่อผมย้ายมาลงกรงนะฮะ ตัวผู้ทั้งคู่นี้ขายอยู่ห้าพันครับ ใครจะส่งห้าร้อยทั่วไทยฮะ คู่ละนะครับคู่นะครับ ตัวผู้ทั้งคู่นะนี่ นะครับ ร้อยยี่สิบวันนะฮะ อายุนะครับ มีใจสายตรงมาเลยฮะ ขนเงินขนทองฮะดูฮะ <laughs> ดูนั่งนั่ง โอเคนะครับ สวัสดีครับ